ในระหว่างปีพุทธศักราช2398องค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านเดินทางไปเยี่ยมญาติที่กำแพงเพชรได้ไปอ่านตำนาน,านลานเงินที่มีคนนำมาถวายที่วัดเสด็จทำให้รู้ถึงวิธีการสร้างพระเครื่องตามวิธีของฤาษี11ตนอีกทั้งยังพาไปขุดค้นหาพระในเจดีวัดพระบรมทาทธาตุที่พังทลายลงมาพบพระซุ้มกอและพระตระกูลทุ่งเศรษฐีที่แตกหักจำนวนมากถึงวันกลับ ท่านจะประคุณสมเด็จโตก็เก็บอภรระที่แตกหักกลับมาผสมผงพระรอดผงพระสุพรรณผงพระซุ้มกอผงพระนางพญาที่ท่านเก็บสะสมไว้ก่อนหน้านั้นมาสร้างพระสมเด็จชุดเบญจภากคีวัตรคังอย่างพิถีพิถันมองดูด้วยตาเปล่าจะเห็นเนื้อพระมีสีคล้ายงาช้างและแตกลายงาคล้ายสังฆโลกมองเห็นมวลสารต่างๆสวยงามไม่เหมือนพระสมเด็จรุ่นใดๆที่สร้างมาแล้วเจ้าประคุณสมเด็จโตบอกว่าท่านจะสร้างพระชุดนี้ไว แจกแก่เจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์ในวันที่ท่านได้รับสมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์ต้องทําการเป็นพิเศษหน่อยเมื่อท่านโตได้สมณศักดิ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระพุทธ,ธาจารย์เมื่อปีพุทธศักราช2407ก็ได้นําพระชุดเบญจพาคีที่สร้างเตรียมไว้หลังกลับจากไปเยี่ยมญาติที่กาแพงเพชรมาแจกในงานฉลองสมณศักดิ์ที่วัดระฆังโดยสร้างตามสูตรพระสุ้มกอกําแพงเพชรดังจะเห็นได้ว่าพระสมเด็จจะมีลักษณะโค้งมนเหมือนกับพระสุม้มกอ พราะว่าพระสุมกอกำแพงเพชรเป็นต้นแบบของพระสมเด็จวัดระฆังปู่คาได้บอกว่าต่อไปพระชุดเป็นจักรพาคีนี้อย่าว่าแต่จะหาไว้บูชาเลยหาดูก็ยังยากทุกพิมพ์คนสอดแสวงหากันมากเพราะคนที่ได้ไปก่อนหน้านั้นมีประสบการณ์ทําให้ผู้ที่มีไว้บูชาแคล้วคลาดปลอดภยัยรอดตายราวปาฏิหารและร่ํารวยมาแล้วมากมายนักเลงพระเครื่องทุกคนยอมรับว่าพระของท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ในยุคนั้นดังสุดขีดราคาก็ขึ้นสูงเรี่ยวและยังหายากไม่ค่อยมีหลุดออกมาปรากฏสู่สายตาผู้คนทั่วไปบ่อยนักพระของสมเด็จพิมพ์เก่าๆยังมีอยู่กับลูกหลานเจ้านายชั้นสูงหรือเชื้อพระวงศ์อีกมากมายแต่เขาไม่เอามาปวดกันเหมือนนักเลงพระทั่วไปพระที่ท่านโตทําครั้งแรกตั้งแต่ยังเป็นพระลูกวัดจนได้สมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพลพระรุ่นนี้ผสมด้วยน้ําผึ้งและน้าอ้อยทั้งนั้นเนื้อพระจะแห้งเปราะและแตกหักง,ง่าย ตอนมาเป็นสมเด็จแล้วจึงมาใช้น้ำมันตังอิวหลวงวิจารณ์จิรัยเป็นผู้แนะนําให้ใช้น้ำมันตังอิวตั้งแต่นั้นมาพระสมเด็จแต่ละพิม์แต่ละชนิดท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านสร้างเป็นพุทธบูชาและแจกฟรีไม่มีการซื้อขายจึงไม่จําเป็นต้องทำำําตําหนิหรือเครื่องหมายอื่นใดไว้ที่องค์พระส่วนเส้นข้างหรือหวายผ่าซี่กที่ครอบองค์พระชิดซ้ายบ้างขวาบ้างไม่เท่ากันเกิดจากคนตัดพิมพ์ไม่ใช่เกิดจากแม่พิมพ์จะเอามาเป็นมาตรฐานตายตัวไม่ได้ การสร้างพระของท่านจะประคุณสมเด็จโตท่านสร้างในวาระและเวลาว่างไม่ได้กำหนดจำนวนว่าจะสร้างเท่าไหร่มีมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากันผู้ช่วยในการสร้างพระสมเด็จชุดเบญจพา,าคีนั้นนอกจากท่านเจ้าประคุณพระธรรมทาวรช่วงและนายน้อยง่อยสองคนที่กล่าวมาแล้วยังมีอีกหลายท่านที่ช่วยกันคือพระภิกษุพ่วงพระภิกษุภูต่อมาคือหลวงปู่ภูวัดอินพระเกจิอาจารย์ชั้นยอดอีกองค์หนึ่งของเมืองไทย พระภิกษุแดงพระภิกษุโพสามเณรเล็กและหลวงบริรักษ์โรขาพาดแพทย์หลวงราชการที่สี่ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดระฆังเวลาว่างๆก็มกักจะมาช่วยท่านจะประคุณสมเด็จโตสร้างพระพิมพ์ชุดเป็นจักรพาคีอยู่เสมอๆการผสมผงท่านจะประคุณสมเด็จโตถ้าจะเอาผงพิเศษเช่นผงปัทถมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหผงม,มหาราชมาใส่บาทและเอาผงที่เก็บไว้ทั้งหมดมาผสมกันจนครบ แลนำน้าศักดิ์สิทธิ์ตามที่ต่างๆมาผสมผงให้เข้ากันจึงเอาน้ำมาันตากยวมาผสมนวดเนื้อผงโดยเป็นเนื้อเดียวกันผู้ที่ผสมผงพระของท่านโตมีขรูตาพลอยปูค่คําปหลัดโคและปะลัดมินท่านเปกพระทั้งห้ารูปนี้เป็นพระคู่ใจของเจ้าประคุณสมเด็จโตลักษณะเนื้อพระสมเด็จชุดเป็นจากภาคีมีดังนี้คือ 1. เนื้อสีเหลืองอ่อนดุจง,งาช้าง 2. เนื้อละเอียดอ่อนแตกเป็นลายงา หรือลายคล้ายชามสังคโลก 3. เนื้อมีลักษณะชื้นคล้ายเปียกน้ำอยู่เสมอเนื่องจากผสมน้ำมันต่างอิ่วมากขึ้นแต่แข็งแกร่งมีวัตถุเล็กๆสีดำและสีแดงฝังอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดขององค์พระทุกองค์ 4. น้ำหนักเบาวกว่าพระพิมพ์อื่นๆ 5. ชนิดทรงสามชั้นมี3อย่างคือสีเหลืองอ่อนเหมือนงาช้างสีขาวสีขาวตุนๆมีคุณวิเศษทางคงกระพันชาตรีทางเมตตามาหานิยม ทางดนบรรดาให้มีโชคลาภทั้งสามอย่างนี้มีขนาดเดียวกันคือกว้าง4.1เซนติเมตรสูง6.1เซนติเมตรโดยหลวงพิจารณาไนเป็นผู้ทําแม่พิมพ์ให้คุณหลวงสิทธิ์หัวหน้าช่างสิบหมู่นายเจิมนายจรวงช่างหล่อคู่แฝดและช่างตกแต่งในพระราจวังมีช่างสิบหมู่ช่างบ้านช่างหล่อช่างต่อเรืออู่บางขุนพรมนอกช่างอ่างทองและช่างอยุธยาแต่ละช่างก็แกะแม่พิมาถวายท่านโตกัน เยอะแยะทุกคนที่แกะพิมพมาให้ท่านโตปู่คำว่าท่านโตว่าสวยทั้งนั้นเพราะเจ้าของแม่พิมพ์พระทุกพิมพ์มีเจตนาดีจึงเอามาถวายนี่เป็นคำพูดของท่านโตปู่คำว่าท่านโตจะไม่พูดว่าแม่พิมพ์นี้สวยแม่พิมพ์นั้นไม่สวยพวกท่างจึงได้แกะแม่พิมพ์มาถวายมากมายและผู้ที่แกะแม่พิมพ์มาให้นั้นจะได้เห็นพระที่พิมพ์ออกมาแจกคนที่ไปทำบุญที่วัดทุกพิมพ์เพราะท่านโตไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง หลวงวิจารณ์เจรไนได้มาแกะแม่พิมพ์ให้ท่านโตอย่างจริงจังตอนที่เป็นสมเด็จแล้วแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เป็นแม่พิมพ์ที่แกจะจากหินอ่อนแทบทุกพิมพ์จึงคมชัดและสวยงามมากกว่าพิมพ์ใ,ใดๆเมื่อเวลาจะสร้างนั้นสมเด็จมีดินสอเหลืองแท่งใหญ่อยู่แท่งหนึ่งจะให้นายน้อยซึ่งเป็นง่อยและอาศัยอยู่กับท่านมานานแล้วเลื่อยดินสอเหลืองออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำลงผสมกับเนื้อและเปลือกกล้วยตำจนละเอียดดีแล้วจึงให้นายน้อยกับพระธรรมธา ใช้สร้างพระท่านจะประคุณพระเทพยานเทวีละมูลสุตาคาโมวัดประคังอ้างคำบอกเล่าจากท่านเจ้าคุณพระธรรมทาวรช่วงซึ่งเป็นพระฐานานุกรมของเจ้าประคุณสมเด็จอีกต่อหน,นึ่งว่าการสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณนั้นท่านใช้ปูนเปลือกหอยเป็นหลักเพราะเปลือกหอยด้านในมีมุกสองประกายสดใสผสมด้วยข้าวสุกเกสรดอกบัวขี้คลใบเสมาน้ำมันตังยูเนื้อและเปลือกกล้วยหอมขี้ทูบในพระอุโบสถ ดินกรุดตามพระเจดีย์เก่าๆเศษอาหารและชานหมากที่สมเด็จฉันแล้วและผมพิเศษในทางแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมจากผงที่สองที่เจ้าประคุณเขียนอักขระตัวขอมในเวลาลงเลขยันต์ต่างๆพระอาจารย์ขวัญวิสิทธโถวัดระคังอ้างว่าได้ยินมาจากคําบอกเล่าของเจ้าประคุณพระธรรมทาวรช่วงสิทธิ์ก้นกุฏิรุ่นแรกของเจ้าประคุณสมเด็จโตว่าพระสมเด็จที่สร้างจากมือท่านแท้ๆนั้น ยังมีพุทธคุณพระรอดพระผงสุพรรณพระสุงมกอพระนางพญาขลังและศักดิ์สิทธิ์ไม่เสื่อมคลายสรงผลทําให้ผู้ที่มีไว้บูชาทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ํารวยมีโชคมีลาบมีความสําเร็จและแคล้วคลาดปลอดภัยตลอดมาถึงทุกวันนี้ด้วยบารมีที่องค์สมเด็จพระพุทธ,ธาจาย์โตพรหมรังสีท่านปลุกเสกเสริมไว้ต่อมาปีพุทธศักราช2399 พิธีปลูกเสกพระสมเด็จเปลี่ยนแปลงไปบ้างกล่าวคือสมเด็จได้เอาบารท,ที่ใส่พระพิมพ์ทั้งเก่าและใหม่ไว,ไว้จนเต็มแล้วนั้นไปตั้งไว้ที่หอสวดมนต์หน้าพระประธานแล้ววงสายศิล์จากพระประธานไปยังบาดพระอารัธนาพิสุกทั้งบวงที่มาเจริญพระพุทธมนตรในระหว่างเข้าพรรษาว่าช่วยกันปลูกเสกพระของฉันด้วยทาเช่นนี้ตลอดฤดูการเข้าพรรษาครั้นครบกําหนดไตรมาสแล้วสมเด็จก็เอาพระที่ปลูกเสกครบกระบวนความแล้ว ไปบรรจุไว้ตามเจดีของวัดต่างๆเช่นวัดชีปะขาววัดศีสุดารามวัดตะไคร้ที่แขวนกรงเก่าวัดประคังวัดชัยโยอ่างทองวัดบางขุนพรมวัดอินและแจกแก่ผู้คนที่สนใจทั่วไปท่านเจ้าประคุณสมเด็จเคยติดการฉันมากแต่พอถึงอายุ62ปีท่านเลิกฉันมากแล้วเปลี่ยนจากการจับไม้จับันมากมาเป็นการบริกรรมชักรูปประคำจนถึงอายุ84ปี2เดือน5วัน ท่านจะประคุณสมเด็จถึงแก่มรณภาพเมื่อเวลาสองยามวันที่22มิถุนายนพุทธศักราช2415ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือน8ปีวอกณหอสวดมนต์วัดอินทรวิหาร หลังจากท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตมรณาภาพไปแล้วก็มีพระสมเด็จที่สร้างโดยพระในวัดระฆังอย่างเช่นหลวงปู่นาคที่สร้างคู่ขนานมากับเจ้าประคุณสมเด็จโตออกมาสู่สายตาประชาชนจำนวนมากนอกจากนั้นยังมีกลุ่มนักนิยมสะสมพระสมเด็จทำปลอมกันขึ้นมาอีกมากมาย